โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับบลูทูธนะครับ ตัวเริ่มต้น ที่ผมเลือกสั่งตัวนี้มาก็คือลองดูแล้วว่ามันโอเคอะนะ จากที่เพื่อนๆใช้ ก็เลยอ่ะลองซื้อมามั่งนะครับ เพื่อน LINE MAN ใช้กัน ตัวนี้มันชื่อ ผมไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมอ่านว่า Gearelec นะครับ ตัวนี้มี เป็นชิปบลูทูธค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็ เสียงลำโพงก็ดีชัด ไมค์พูดคุยก็ชัด คือมันเป็นบลูทูธสำหรับเขาเรียกว่า อย่างถ้าเราจะไปซื้อตัวดีๆ นะครับไอตัวนี้มันไม่มีอินเตอร์คอมนะ แล้วก็มันจะมีอีก2ฟังก์ชัน 2 ตัวที่เป็นอินเตอร์คอม50 เมตรกับอินเตอร์คอม200 เมตรราคามันก็จะ ขยับขึ้นไปอีกหน่อย แต่ตัวเนี้ยมัน 300 กว่าบาท เอาง่ายๆว่าถ้าใครอยากจะลองใช้บลูทูธดูแล้วยังไม่อยากไปซื้อตัวแพงๆ 3-4 พันอะไรพวกนั้นน่ะ ตัวเนี้ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะซื้อมาลองใช้กันดูก่อนว่าเราใช้แล้วเราชอบไหมเราชอบการใช้งานของมันไหมนะครับอ่ะมาแกะกล่องกันก็ ทั่วไปนะครับ มีสายชาร์จ มีชุดหูฟัง แล้วก็มีตัวรับสัญญาณบลูทูธตัวนี้เป็นแบตก็เท่าที่ใช้มานะครับ 4-5 วันก็ ผมใช้รับออเดอร์ LINE MAN นะ ก็อยู่ได้ 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงนะ ทั้งฟัง เพลงด้วยนะครับ แล้วก็เปิดแอป LINE MAN คุย กับลูกค้าเวลาไปถึงหรืออะไรเนี่ย ภายในกล่องเขาก็จะมีประมาณนี้ ผมเลือกไมค์แบบแข็งมานะครับ ไมค์มันจะมีแบบแข็งกับแบบอ่อนนะครับ แบบอ่อนก็คือเอาไว้ติดหมวกเต็มใบ แบบแข็งก็คือเอาไว้ติดหมวกแบบเปิดหน้ากับหมวกที่ยกคางนะครับ หมวกใครที่รองรับมันรองรับการใส่บลูทูธมันจะมีวงกลมอย่างนี้อยู่นะครับ เราก็สามารถเอาลำโพงติดตั้งเข้าไปได้ ติดตั้งเนี่ยมันแล้วแต่เทคนิคของแต่ละบุคคล ผมจะยัดสายไว้ด้านหลังนะครับ อ้อมหลัง เอาสายอ้อมหลัง สายเนี่ยสายลำโพงมันจะมีสั้นมียาว เอาตัวสั้นนะไว้ฝั่งซ้ายบลูทูธส่วนใหญ่จะติดตั้งอยู่ที่ฝั่งซ้ายของหมวกนะครับ เพื่อที่มือขวาเราเนี่ยบังคับแฮนด์ใช่ไหมบังคับคันเร่ง เราจะใช้มือซ้ายของเราอะในการ control บลูทูธกดปุ่มรับสายรอสายอะไรฟังเพลงลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะครับ มันก็ส่วนใหญ่มันจะทำมาเพื่อติดอยู่กับ ด้านซ้ายของ หูซ้ายเอาง่ายติดอยู่กับหูซ้ายของเรา เพราะฉะนั้นสายลำโพงสั้นให้เอาไว้ฝั่งซ้าย สายลำโพงยาวก็อาจจะอ้อมขึ้นบนหรืออ้อมหลังไปติดนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเวลาติดอ่ะมันจะมีแบบว่าเป็นเหล็กล็อกกับเป็นแบบตีนตุ๊กแกนะครับ เป็นกระดาษ 3M เผื่อใครไม่อยากให้หมวกเป็นรอย ก็เอามาแปะแบบนี้ได้ เท่าที่แปะดูก็อยู่นะ ขี่ความเร็ว 80-90 ก็ไม่หลุดนะครับ แต่ถ้าเป็น100ก็ไม่แน่ว่ามันจะหลุดไหม แต่ว่า 80-90 มันก็แน่นดีไม่หลุดพอประกอบเสร็จแล้วเราก็ ใส่นวมของหมวกคืนกลับที่เดิมนะครับ ตัวเนี้ยกับเรทราคา300กว่าบาทผมว่ามันคุ้มค่านะครับคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาเป็นตัวเริ่มต้นที่เหมาะสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ดู แบบยังไม่อยากไปใช้งานตัวแพงๆตัวพันตัว 3,000 อะไรแบบนั้นนะครับ ก็วิธีการใช้ก็คือเรากดปุ่มใหญ่ปุ่มนี้ตัวเนี้ยไฟมันจะกระพริบกระพริบจน พอมันเจอบลูทูธจับคู่บลูทูธ ได้กับโทรศัพท์ของเรา มันก็จะเหลือแต่กระพริบสีฟ้าแบบนี้นะครับชื่อบลูทูธของมันก็คือ dk02 นะครับเป็นชื่อรุ่นด้วยนะครับ นี่ ปุ่มเปิดปิดก็คือตรงนี้รับสายแล้วก็ปุ่มด้านบนจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เล่นเพลงถัดไปแล้วก็เล่นเพลงย้อนหลัง เรากดทีเดียวเนี่ยมันจะเล่นเพลงถัดไปนะกด ลบย้อนทีเดียวย้อนหลังถ้าจะเพิ่มเสียงก็ให้กดบวกค้างมันก็จะเป็นเพิ่มวอลลุ่มถ้าจะลดเสียงก็กดลบค้างมันก็จะเป็นการลดเสียงนะครับสามารถรับสายได้กับตัวนี้เลยนะครับแล้วก็มันมีฟังก์ชันไฟนะครับนี่ กด1ที นะ มันจะเป็นไฟแบบสลับทุกสีแบบนี้กดอีกทีนึงจะเปลี่ยนไปเป็นสี ฟ้าหรือสีน้ำเงินสีเดียวนะครับกลางคืนสวยอยู่นะสีอะแล้วกดอีกทีนึงก็จะเปลี่ยนไปเป็นสีเขียว กดอีกทีนึงก็จะเป็นสีแดงพอกดอีกทีนึงก็จะกลับไปไม่มีไฟจะมีแต่ตัวกระพริบกระพริบของบลูทูธตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับชื่อบลูทูธ dk02 ชื่อรุ่นก็ dk02 มีอินเตอร์คอม 50 เมตรกับ 200 เมตรแต่ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาราคาถูกสุดสำหรับคนเริ่มต้นนะครับผมก็ลาไป test ฟังเพลงแล้วแล้วก็ ใส่นอนฟังเพลงด้วย <laughs> ก็เพราะดีนะแค่ว่าคือเสียงกลางเสียงแจ็คเสียงอะไรชัดแต่ว่าเบสอาจจะไม่ได้ตึบเท่าไหร่นะครับมันเป็นตัวเริ่มต้นเพราะฉะนั้นเราอย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากซื้อมาลองใช้ดูก่อนนะครับ ถ้าเราใช้งานจนชินจนคล่องแล้วอยากอัปเกรดเป็นตัว ราคาสูงก็ค่อยว่ากันมุมมองนี่เวลาขับขี่ตอนกลางคืนมันก็ช่วยเราได้นะทำให้คนขับตามมาหรือใครเงี้ย เห็นแสงเห็นสีเนี่ยสีก็จะประมาณนี้นะครับ นี่มันก็สวยดีนะมันก็เก๋ๆเท่ๆดีนะครับสามารถกดเปลี่ยนได้จากปุ่มเล็กเนี่ย เป็นสีเขียวสีแดงสีน้ำเงินแล้วแต่ใครจะชอบแต่ว่ามันก็จะเปลืองแบตเตอรี่ขึ้นมาหน่อยนะถ้าเกิดเปิดไฟไอ้ตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้เปิดตอนกลางคืนมันก็แต่ว่าผมก็เปิดคือ1วันเนี่ยไม่หมดนะครับแบตเตอรี่ไม่หมดนะฟังเพลงคุยโทรศัพท์รับงานโดยรวมก็ ถือว่าโอเคนะครับคุ้มกับราคา300นิดๆนะครับมันเป็นตัวเริ่มต้นถือว่าดีเลยแหละนะครับใช้ได้ดีเลย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ เวลาติดตั้งแล้วอ่ะก็ ให้ดูมุมดูอะไรให้ดีแล้วก็ ไมค์อ่ะอย่างที่ผมบอกไปว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าไมค์แบบแข็งมันจะมีแบบแข็งกับแบบอ่อนแบบอ่อนก็คือแปะไว้เลยกับหมวกเต็มใบนะครับ ส่วนแบบแข็งเนี่ยเอาไว้ใช้กับหมวกแบบเปิดหน้าแล้วก็ระหว่างรีวิวอยู่นี่มีของมาส่งอีกแล้วนี่เดี๋ยว ติดตามไว้มาลุ้นกันว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะรีวิวอะไรนะครับรอได้เลย มีของดีๆมารีวิวกันอีกแน่นอนยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับอ่ะมาต่อกันไมค์แบบแข็งกับแบบอ่อนนะครับถ้าเป็นหมวกยกคางหมวกเปิดคางให้ใช้แบบแข็งแบบผมเนี่ยนะมันจะเหมือนแบบว่าประมาณว่านักบินนะแต่ถ้าใครเป็นหมวกเต็มใบมันจะเป็นแบบอ่อนเป็นสายอ่อนมาแล้วก็สามารถแปะไว้ตรงปากเราอะที่หมวกเต็มใบได้เลยนะครับ รีวิวฟังก์ชันการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็สายตัวเนี้ยก็ต้องระวังหน่อยเวลาระวังหมวกอะนะครับ ทางให้ดีติดขยับขึ้นไปหน่อยพอระวังหมวกให้หมวกมันโดนพื้นไม่ให้สายมันมาโดนเพราะว่าเดี๋ยวสายมันจะทับจนขาดได้อะไรประมาณนั้นนะครับวิธีการใช้ก็คือกดตัวนี้เปิด นะครับ มันกระพริบกระพริบกระพริบแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินคือมันยังจับคู่ไม่ได้นะครับถ้ามันจับคู่ได้มันก็จะเป็นกระพริบสีน้ำเงินไม่ได้ถี่แบบนี้นะครับ ความสวยมันก็จะประมาณนี้นะ ก็ตัวนี้ก็โอเคเสียงดีนะครับเสียงดีแค่เบสมันไม่ตึบแค่นั้นเองลองมาซื้อมาใช้กันได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ราคา300เพื่อนๆมันไม่ได้หนักหนาอะไรแล้วก็ มันก็เท่ๆแล้วก็เอามาลองทดลองดูก่อนที่จะไปซื้อตัวพันตัวอะไรมานะครับเรามาเริ่มกับตัวเริ่มต้นตรงนี้ก่อนราคาประมาณนี้สวยงามฟังพูดคุยได้ชัดเจนโอเคนะครับวันนี้ยังไงฝากกดติดตามได้ด้วยผมมีอะไรดีๆผมก็จะมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันตลอดวันนี้ลาไปก่อนยังไงติดตามกดกระดิ่งด้วยนะสวัสดีครับ